สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับฝูงไดโนเสาร์ของเรานะครับมาจะพามาเดินลุยน้ำกันนะครับอ่าเริ่มจากไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้นะครับ อ่า อ่า เอาเดินครับเดินครับโอ้โห อ่าเดินลุยน้ำมันเลยอ่านี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง อ่า โหนี่เดินลุยน้ำกันใหญ่นะครับ อ่าอะไรครับ มีมังกรมีปีกตัวนี้เอาเดิน เออเดินข้ามแม่น้ำอะไรตัวนี้อ้าว อ้าวตัวนี้ อ้าวตัวนี้ โอ้ เดินนี่ครับเดินนี่ครับ อ้าว อะไรอ้าว มีอะไรครับ อืมเดินไปเดินไปเดินต่อแถวกันไปเลย อ้าวข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว โอ้ อ่า ควาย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 เดิน อ๋อ ท้องเอา เอาเดินต่อตัวกันไป เอาต่อตัวกันไปต่อตัวกันไป เอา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  เน่เน่เน่ ช้างแอฟริกา ตัวนี้ เดินเดินเดิน อ่า อะไรครับนี่ควาย อ๋อโอ้เดินเล่นน้ำกันใหญ่นะครับตอนนี้อ๋อเดินมั่วกันไปหมดเลยอ๋อ โอ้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  อ่า แม่นี่วัวครับนี่นี่ครับ นี่คือวัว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 นมเลยวัวนม วัวนมตัวนี้ก็ลุยน้ำได้เหมือนกันครับ อ๋อ แหม อ๋อ เดินกลับมาเลยแล้วเดินกลับมา เอ้าเดินกลับมาอืม เอาเน่ อ๋อเน่เน่เน่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย